ค่ะก็สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจาก กลุ่มเกษตรอาสานะคะ วันนี้จะพามาเยี่ยมชมเกษตรกรในเขตอำเภอสามโคกนะคะ ชื่อ
ชื่อนายสำราญเกษร
ค่ะ
อยู่ บางกระบือสามโคกปทุมธานี
ค่ะ
ชื่อนางการดาเกสรจ้ะ
ครั้งนี้น้าตุ้มน้าดาปลูกข้าวพันธุ์อะไรคะ
ก็ขอ
41
ก็ขอ41ที่เรามาถ่ายอยู่วันนี้
วันที่17 มิถุนายน
17 มิถุนายน 2500
2556
อันนี้เนี่ยก็ คุณน้าตุ้มกับน้าดาเนี่ยก็ได้มาใช้ในช่วงข้าวอายุ1 เดือนค่ะอธิบายนิดนึงนะคะว่าเมื่อคราวที่แล้วที่เราใช้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันดียังไงคะเมื่อรอบการทำนาที่แล้ว
ก็ได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีก5 เกวียน
เพิ่มอีก5 เกวียนก็คือเป็น20 เกวียน
จ้ะ
ฤดูนี้น้าตุ้มเอามาใช้ช่วงไหนคะ
ช่วงข้าว1 เดือน
ข้าว1 เดือนคือหลังจะฉีดแล้วลักษณะข้าวเป็นยังไงคะ
มันก็เขียวดีเขียวเรื่อยอ่ะเขียวใบตั้งดีอ่ะ
แต่ก่อนนี้นาแปลงนี้ปัญหามันคืออะไรคะ
มันคือก็ไม่ค่อยงามเลย
ไม่ค่อยงามแล้วก็ดินพื้นที่นาเสมอกันดีไหมคะตรงนี้
มันไม่เสมอนาเป็นขั้นอยู่
นาเป็นขั้นบันไดที่ไม่เสมอก็คือเก็บน้ำไม่อยู่
มันขั้น เก็บน้ำไม่อยู่
ค่ะแล้วก็หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ฉีดเข้าไปแล้วนี่
มันก็พอมาช่วยได้มันดีหน่อย
ข้าวเขียวดีแต่กอดีเมื่อก่อนนี้ตอนที่ยังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ปกติแล้วคุณน้าใส่ปุ๋ยอยู่กี่ลูกคะ
ประมาณ10 กว่าลูกมันลดลงมาหน่อยอ่ะ
ลดลงมาหน่อยนึงเหลือ10 กว่าลูกก็คือรอบแรกประมาณ 7-8 ลูก
7 ลูก 8 ลูก
แล้วรอบ
สองก็อยู่ประมาณนั้นน่ะ
ประมาณนี้ก็คือ10 กว่าลูกลดปุ๋ยลงไปได้
ลดปุ๋ยลงมาประมาณ5 ลูก 6 ลูก
ค่ะ
น้าตุ้มฉีดยานี้ผสมอะไรบ้างครับช่วงข้าว1 เดือนที่เราฉีดพ่นมาเนี่ยครับ
ตัวนี้มีไอ้เผือก
ยาแมลง
ไอ้ยาแมลง
เชื้อรา
เชื้อรา
ลมเบ่งเร่งเต่งสร้างแป้งเพิ่มน้ำหนัก มีปนมีเสริมด้วยไหมฮะ
เปล่าไม่ซื้อเพิ่ม
ตัวนี้อย่างเดียว
อ๋อไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใส่
อ๋อก็เราก็ใช้แค่3 ตัวเองเนาะ
ก็ใช้แค่ตัวนี้เนี่ย
ถ้าใช้แค่นี้น้อยแค่นี้น้าตุ้มว่าประหยัดต้นทุนไหม
ก็ประหยัดหน่อย
ช่วยทำให้เราประหยัดด้วยเนาะ
ช่วยเราประหยัดด้วย
ถามในเรื่องของข้าวมันออกยังไงฮะดีไหมตอนที่ฉีดผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสที่คุณนกมาแก้ไขปัญหาให้นะครับ
ออก
มันก็ออกดีออกเสมอดี
ออกเสมอออกสุดอะนะ
ออกสุดออกเสมอดี
จากที่น้าตุ้มสังเกตดูรวงยาวไหมจากที่เราเห็นเนี่ยครับ
รวงก็ยาวกว่าหน่อย
รวงรู้สึกว่ายาวดีขึ้น
รู้สึกว่ายาวดีขึ้น
ดูเม็ดก็ลักษณะว่าเต็มโครง ตอนนี้เราช่วงเป็นน้ำนมอยู่ใช่ไหมฮะช่วงนี้
ยังไม่เป็นดี
ยังไม่เป็นน้ำนมเลยตอนนี้ข้าวกี่วันแล้วครับที่เรามาถ่ายวิดีโอ
ตอนนี้ก็ข้าวได้ประมาณ 80 วันนะ
อ๋อประมาณที่อายุข้าว80 วันนะครับแล้วรู้สึกว่ามันออกไว ออกก่อนกำหนดไหมครับจากที่เห็นหรือ ที่เราคาดคะเนเนี่ยครับ
ออกไวเงิน
ออกไวใช่ไหม
ไวกว่าเดิมนะ
อ๋อไวกว่าเดิมด้วย แสดงว่ายาตัวนี้มันช่วยทำให้ข้าวเรา ออกไวสมบูรณ์แล้วออกรวงไวอย่างนั้นเถอะ นะครับแล้วเราก็เดี๋ยวค่อยมาดูว่าถ้ามันเป็นน้ำนมเนี่ยน้ำนมมันจะไวขึ้นไหม นะครับให้เรา
นั่นก็เริ่มจะเป็นน้ำนมแล้วเนี่ย รวงเริ่มก้มแล้วล่ะ
เดี๋ยวลองดูเม็ดข้าวสภาพเม็ดข้าวตอนนี้ครับเป็นอะไรยังไงบ้างช่วยพาเราดูหน่อยดิครับ
อันนี้ข้าว80 วัน
มันก็เริ่มเข้าเม็ดแล้วล่ะเป็นน้ำนมแล้ว
ลองบีบน้ำนมดูสักเม็ดสิครับว่าน้ำนมเยอะไหม โอ้เม็ดแข็งแล้วนะฮะ
แข็งแล้ว
นี่อายุ80 วันเม็ดแข็งแล้วนะครับไม่ใช่เป็นน้ำนมแล้ว
ก็จะเหลือง
มันดูมันจะงวยแล้วอ่ะเนาะ
มันเข้าเริ่มเข้าเม็ดแล้วนี่
เข้าเม็ดแล้วครับ ไม่ใช่เป็นลักษณะน้ำนมไม่มีบีบแปะน้ำนมกระเด็นออกมานะนี่กลายเป็นว่าเป็น
เม็ดเริ่มแข็งแล้ว
เริ่มแข็งมีแป้งแล้วนะฮะ
มีแป้งแล้ว
เที่ยวนั้น
เป็นแป้งแล้ว
เที่ยวมาใช้นะนกที่ได้ข้าวเกิน เข้ากล่อง
เนี่ย อาณาตุ้มกำลังให้ดูเม็ดข้าวว่า ตอนแรกเรากะว่าจะเป็นน้ำนมนะครับ
แข็งแล้ว
แต่ตอนนี้คือ
เม็ดเริ่มเข้าเม็ดแข็งแล้ว
พิสูจน์ให้ดูว่าตอนนี้เม็ดแข็งแล้วนะ เดี๋ยวนะตุ้มดูรวงดิรวงยาวไหมดูรูปรวงให้ดูหน่อยครับ คอรวงนี่ยาวนะ
คอรวงนี่ยาวหน่อย
คอรวงรู้สึกว่ายาวแล้วก็ รวงดูยาวกว่าเดิม นะฮะ
รวงดูยาวนิดหน่อย
ดู
รวงสวยหน่อย
รวงสวยเนาะ ระงงระแงนี่เรียกว่าดูแล้วเยอะเลยแหละ ผมว่านะ
ไอ้ข้าวพันนี้ตะแงมันจะถี่อยู่แล้ว
ระแงถี่ นะครับใบเป็นยังไงครับใบเขียวสะอาด
ใบเขียวดีตั้งสะอาด
ใบสะอาดนะ เพี้ยหนอนโรคก็ไม่กวน
ไม่ค่อยกวน
ครับ
กวนอย่างเดียว
อันนี้เรามาถ่ายตอนช่วงนี้มิถุนา2556ก็คือช่วงจังหวะฝนเยอะพอดีเนาะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะหลายรอบก็เรียกว่า
มันกระทบอ่ะร้อนหนาวอ่ะร้อนฝนอ่ะ
ครับ ก็ต้องมีปัญหาบ้าง
ก็มีปัญหามั่ง
ร้อนก็ร้อนจัด
ถือว่าน้อยอะนะจากที่เราดูแล้วเนี่ย
ก็น้อยไม่มากเท่าไหร่
อันนี้พอใจไหมนะตุ้มคิดว่าจากที่ตัวเองได้อย่างเงี้ย
ก็พอใจแล้วล่ะ
พอใจเนาะ ถ้าได้ราคาจำนำช่วยอย่างนี้ด้วย ผลผลิตเยอะขึ้น ต้นทุนต่ำลงไหม
ต้นทุนต่ำลงหน่อย
ต้นทุนต่ำลงหน่อยเลยใช่ไหมฮะแสดงว่าได้กำไรเยอะขึ้นแน่นอนนะครับ
ดีนะเอาออกเสมอดี
ใช้ดูแล้วก็ว่า เขาบอกอะไรจะใช้แต่ยายนกให้นก แต่ตุ้มอ่ะเฮ้ยลองใช้ยายนกดูนะแต่ตุ้ม
พี่เคยรวมเงินไหมรวมเงินคิดเงินต้นทุนเราอะประมาณกี่บาทอะไรเงี้ยเคยรวมไหมครับ
ไม่เคยสักที
แล้วคราวที่แล้วได้ตังค์เท่าไหร่อ่ะ20 ไร่เนี่ยที่ว่าข้าวเกินเพิ่มขึ้นมาได้อีก5 เกวียนเนี่ยครับรวมแล้วได้เงินเท่าไหร่ทั้งหมด
มันรุ่นที่ได้เพิ่มมามันก็ได้200,000 กว่าเนาะ
20 ไร่นะ ได้เงินทั้งหมด200,000 กว่า
สองแสนนั้น
200,000 กว่าต้นทุนถึง50,000ไหมครับหรือเกินหน่อยไม่ถึง
ไม่ถึง นาเนี่ยไม่ถึง30,000
อ๋อไม่ถึง30,000อีกต่างหาก
ไม่
อันนี้หมายถึงเงิน30,000นี่คือค่าตีเทือกค่าเช่าค่าน้ำมัน
ค่าตีเชือกค่าปุ๋ยค่า
ค่าปุ๋ยเรียบร้อย โอ้นี่แสดงว่าคิดต้นทุนให้เห็นชัดๆง่ายๆเลยเนาะว่ากำไร แสนกว่าบาท
กำไรก็เป็นแสนน่ะเป็นแสนแสนกว่าอยู่
กำไรเป็นแสนที่20 ไร่
นนที่แล้วลดลง
ลดลงอยู่ไม่
มีอย่างนี้ด้วยเหรอไม่ได้ใช้ผลผลิตลดลงเนี่ยครับเดี๋ยวผมถามข้อมูลนี่หน่อยตอนแรกนี่หมายถึงเราใช้แล้วมันเพิ่มมา 5 เกวียนอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช้ จ้า
เสร็จแล้วเราอยากจะรู้
อาจารย์ถ่ายตอนนี้เลยอยากจะรู้
รุ่นถัดมาก็คือไม่ใช้เลยดูซิ
เว้น
ปรากฏว่าผลผลิตหาย
ไม่ใช่
หาย
หาย
ลงเยอะไหมฮะ
เยอะเหมือนกัน
ลดลงเยอะเลยใช่ไหม
เหลือกี่เกวียนนะ
โอ้4-5 เกวียนได้ลดเยอะบอกไม่เห็นเลยแต่
อ๋อ อ๋อ
ช่วยแนะนำกับเกษตรกรที่ดูเราอยู่ตอนนี้นะคะว่า
ครับ
ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วว่างก็รู้สึกว่าดีขึ้นอยากแนะนำให้ลองใช้ดู
ค่ะ ช่วยประหยัดปุ๋ยไหมคะ
ช่วยประหยัดปุ๋ยประหยัดยาหน่อย ช่วยลดต้นทุนด้วย
แล้วก็ลักษณะข้าวที่ได้
ลักษณะข้าวที่ได้ก็เพิ่มขึ้น